ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาแปลกหน่อยเนาะตรึ้งเปลี่ยนสีผมมาใหม่แล้ว เบื่อสีแดงๆทองๆ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีดำธรรมดานะคะ จะได้แบบ ดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น ดูไม่แรงนะจ๊ะ <laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะบิวก็จะมาเอ่อขอนอกเรื่องหน่อย ไม่ใช่พาเจล ไม่ใช่ร้องเพลง ไม่เต้น เอ่อ แล้วก็ไม่ใช่แน่นอกแน่นอน คือวันนี้จะมาบอกว่าหลายคนถามว่าให้พี่วิวเนี่ยบอกว่าแบบ everyday look รีวิวเครื่องสำอางที่ใช้นะคะ ก่อนเวลาแบบไปโรงเรียนหรือว่าเวลาไปเที่ยวแต่งหน้าอะอย่างเบาๆก่อนอย่างวันนี้นะคะ แต่งแบบ เอ่อ เบาๆ ใช่ก็ ไม่มีอะไรมาก อย่างแรกที่บิวจะใช้ก็คือ อย่างแรกเราต้องบำรุงก่อนถูกไหมคะ อาบน้ำตอนเช้าเสร็จปุ๊บเราก็ใช้นี่ค่ะ Sisley Ecologic นะคะ Sisley Ecologic Emulsion อืม มันดีมาก มันจะแบบทาแล้วมันจะทำให้แบบหน้ารู้สึก เอ่อกระชุ่มกระชวย ไม่ใช่กระชุ่มกระชวย <laughs> รู้สึกแบบ กระชับตลอดเวลา กระชับรูขุมขนได้ดีมากตัวนี้ คือบิวทาทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ ก่อนนอนก็ทาตัวนี้ก่อน Cherry Tender เสร็จแล้วเนี่ย ตามด้วยอันนี้ค่ะ ไปไหนแล้วล่ะ อ๋อ อยู่นี่ Laura Mercier Foundation Primer Radiance นะคะ มันก็จะเป็น primer ที่มันเป็น moisturizer ไปด้วย บำรุงไปด้วย ทาเฉพาะเอ่อบริเวณ T-zone นะคะ แล้วมันจะช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนาน ส่วน วันไหนเนี่ย อะ วันไปเรียนก่อน วันไปเรียนบุ๊กก็จะไม่ใช้รองบุ๊กจะไม่ใช้รองพื้นนะ จะใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ คอนซีลเลอร์คือ เอ่อ ปกปิดเฉพาะบริเวณที่แบบ เฮ้ย มันแดงนิดหน่อยอะไรเงี้ย อ่ะ อย่างตรงเนี้ย วันนี้มันเพิ่งขึ้นมาสิวนิดหน่อย มันแดงนิดหน่อย แต่นี่ก็ไม่ได้ทับ ไม่ได้ไม่ได้ทาทับอะ มันลืม ค่ะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะของ The Balm อืม Time Balm Liquid ใช่ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นส่วนผสมที่แบบมาจากธรรมชาติแล้วก็รักษาสิวไปในตัวด้วยก็คือ เอ่อไม่ได้ทาแล้วสิวขึ้นทาทาตรงสิวแล้วมันก็จะช่วยบำรุงไปด้วยนะคะ มันดีตรงนี้นี่เอง ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อยู่ที่เคาน์เตอร์ชั้นนำทั่วไป อ่ะ แล้วก็ ส่วน ถ้าวันไหนที่ไปเที่ยวหรือว่าต้องลงรองพื้นเนี่ยบิวก็จะใช้ตัวนี้ พอใช้ <coughs> The Balm ใช่ปะ ก็จะใช้ตัวนี้ Naked Skin ค่ะ มันเป็นรองพื้นที่บางและดีมาก เขาเรียกว่า coverage ได้ สมมุติว่ามันมีหนึ่ง สอง สามใช่ป่ะมันได้ สองจุดห้า เออปกปิดได้ประมาณหนึ่งโอเคเลยสำหรับคนที่แบบ หน้าแบบไม่ได้เป็นอะไรมากอะ คือเนื้อมันบางเบามากแล้วก็ปกปิดได้โอเคมาก ค่ะ เสร็จแล้วก็จะทาเป็นแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นก็จะใช้ Chanel Powder Universal นะคะ ก็จะเป็น Translucent Translucent สีสี Translucent ก็คือโปร่งแสงนะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่า อยากเปลี่ยนยี่ห้ออื่นดูบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้ว มันดีนะ แต่ว่าแบบ คือมันต้องคอยซับเรื่อยๆ หน้า บิวเป็นคนเหงื่อแตกง่าย หน้ามันง่ายไง อืม ก็แค่นั้นแหละง่ายๆ ส่วนตาเตอก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ มัสคาร่าจบ แล้วก็คิ้วจบ ส่วนคิ้วใช้อนาตาเซียค่ะ ที่ปัดนะคะ สี Brunette อือฮึ ใช่ ปัดคิ้วแล้วก็ดัดขนตาปัดมัสคาร่าธรรมดานะคะ เอ่อ ถ้าวันหนักๆหน่อยก็ใช้ Naked Naked หนึ่งหรือสองก็ได้ทาตานะคะ อันนี้ก็คือวันเบาๆไปชิลๆอยู่บ้าน ไปข้างนอกไปเนี่ยไปทำสีผมมาใหม่เนี่ยเป็นสีดำเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ ผมเราเสียมากไงแล้วเหมือนถ้าเราใช้ ถ้าเรากบผมสีทองๆอย่างเงี้ยปลายมันจะแบบเห็นชัดเลยว่าแบบแตกปลายอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออขอไปทำสีธรรมชาติดูบ้างนะคะค่ะก็มาบอกกันแล้วนะว่าบิวใช้อะไรมาบ้าง แล้วก็ ที่สำคัญตอนกลางคืน ไม่ใช่แต่งอย่างเดียวแต่งอย่างเดียวต้องบำรุงด้วย ถ้าไม่บำรุงก็จบนะจ๊ะ ก็นี่ ไม่ <laughs> ไม่ใช่ Mighty Smooth Cherry Tender นะคะ ตัวเก่งของเราไม่มีใครซื้อไปแล้วไม่ถูกใจอะ ทุกคนต้องรีวิวกลับมาว่าติดใจมาก ลูกค้าที่เคยซื้อไปอยากจะบอกว่า กลับมาซื้อประมาณแบบ สามสี่ กระปุกแล้ว แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายไปแล้วนะคะ คือเขาติดใจในตัวนี้มากค่ะ แล้วก็ Ever Bright Blue ตอนนี้ ตอนนี้ขายดีขายดีทุกอย่าง แล้วก็จะมาบอกว่า <coughs> อีตัวสีม่วงเนี่ย Mighty Smooth อะ คือมันอัศจรรย์มาก บิวแบบชอบเป็นหนูทดลองใช่ไหม คือมันไม่ใช่แค่ทารักแร้เสาโอ้ยเสา เข่าศอกเป็นเสา เข่าข้อศอกหรือว่าแบบตามข้อพับต่างๆได้อย่างเดียว มันสามารถทาหน้าได้ เฮ้ยฟินมาก สุดยอดตรงนี้แหละ มันทาหน้าได้ แล้วหน้ามันก็แบบ ขาวกระจ่างใสแบบ คือใสแบบเห็นชัดมากอะ อาจจะแบบไม่ได้ช่วยเรื่องสิวนะ แต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้ใช่ไหมทา แล้วก็เอาไอ Cherry Tender อะโปะแค่ตรงสิวอะ เฮ้ยมันฟินมากอะ แล้วอันนี้คือตัวร้อยเก้าเก้ามันถูกมากเลยสีม่วง ทุกคนต้องลองดูนะ ไม่ลองไม่รู้บางคนไม่กล้า แต่ลองบอกว่าฟินจริงๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย